สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ 18 กุมภา วันนี้ โอ้วันเกิดผมตัววันนี้ <laughs> เอา เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเจ้าวาเลนไทน์ไป ทำงาน งานเหมาครับผมเป็นงานขุดสระปรับพื้นที่ครับ เดี๋ยวผมจะย้ายเจ้าวาเลนไทน์ไปส่งหน้างานก่อนแล้วก็ จะเตลิดไปหา ทีมงาน วิ่งลูกรังอยู่หนองกี่ครับ เดี๋ยวจัดแจงงานทางนี้ให้เรียบร้อยก่อน เลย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  เลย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  ได้พนักงานขับรถใหม่แล้วครับ โอ้ โอ้ ขับครั้งแรกเลยครับนี่ครับ ขอท่าบ่ขอท่าบ่ นี่ดูดู คืออยู่คืออยู่ พนักงานขับรถใหม่ครับ จัดไปครับ ฝีมือวอฝีมือวอดูดูการถอย นิ่มนวล สุดจัด จานชายจะขึ้นรอดไหมเอา ผมจะรอดูว่าจานชายจะขึ้นไหวไหม โอ้ เอ้ยคนขับใหม่ออกตัวทีละเกียร์3เลยเว้ย ว้า นี่ ออกตัวให้ข้ามเกียร์2เลยอ่ะ จานชายจะขึ้นได้ไหมเอา รถคันนี้มันขึ้นยากครับเพราะว่า ไม่รู้ว่า ซีลหัวใจรั่วหรือเปล่า โอ้ มาดูครับจานชายจะขึ้นได้ไหมเอา ฮ่า ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม <laughs> ระวังดีดเด้อ กดเอกกดเอก กดอีก ไป ยืดอาร์มไปด้วย ไปไปไป ไป ไป กดอีก จานกดอีก กด แน่วางทำไม กดอันนี้แม่ เอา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  รอดไหมนี่รอดไหมนี่ รอดไหม กดอีก กดอีก <laughs> เอ๊ะเหยียบเบรกด้วยวะ บอกให้กดอีกเออ เหยียบเบรกเหยียบเบรก เอา ก็เหยียบแล้วดิ ไปไปถอยไป โอ้ยจะขึ้นได้มานอกมาดิเอา ดันทั้งสองวะ ดันทั้งสองเลย นี่อย่างวะ เอา ไม่ต้องกลัวตกหรอกดันไว้ทั้งสองเลย กดอีกวะ เออ นั่นแหละ เออ ไปไป ปล่อยเบรกเลย เอาปล่อยเบรก นั่นแหละ <laughs> ต้องคนขึ้นเป็นครับ
มึงเหยียบเบรกไว้ว่ะเอ้ย
เหยียบทำไม มันไม่ไหลหรอกถอยไปเลย กลัวอะไรโอ้ ตาย
ยอมเหยียบเบรกเหยียบอะไรให้
มันไม่ไหลลงไปไหนหรอกอยู่ตรงนี้แหละ ฝั่งนี้หน่อยพี่ หน่อย ตรงไป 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 โอ้นี่ นี่หน่อย อีก โอ้พอ ตรงไป ไปค่อยไปค่อยไป ตรงไปค่อยตรงไป เบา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  อีกอีก โอ้พอแล้ว ตรงแล้วพอแล้ว หงายหน่อยหงายหน่อย ยกมายกมายกมา ยกอีกเอาหงายบุกี้หงายบุกี้ โอ้ยมันไม่โดนยางเลยลูกพี่ ยกไหม เอาหลังให้มันโดนยางมาดึงยางเข้าไป ดึงเข้าไป พอพอ หงายบุกี้หน่อยหงายนั่นแหละ โอเค เสียงแหบแต่เช้าเลย โอ้เบี้ยวเดี๋ยวนี้เป็นไรแล้ว นิดหน่อยเอง เบี้ยวนิดหนึ่งครับมอเป็นหยังมอเป็นหยัง
โอ้เราจะเลย
ไม่ยากหรอกยังไม่รู้สูตร ยังไม่รู้สูตรเนาะ ใช้ข้าวยัง ฮะ ยังบ่ กินข้าวเอา พี่จะกลับบ้านหรือนอนนู่น ฮะ ฮะ ไม่เป็นไร
กันจะงัดขึ้นก็ให้โยกนี่ เดี๋ยว รถมันดันเลยไปเลย
ไปกินข้าวเหนียวก่อน จำข้าวเหนียว ดึงเบรกมือไว้แล้ววะ เฮ้ย
ตอนตินใจโม่มแหน่งเสมอเลย
ฮะ ไหน ไม่เป็นไรหรอมันไม่เป็นไรหรอมั้ง มันเป็นไรไหม
เดี๋ยวนะโอ้ยพี่
บ่เป็นหยังดอก กินข้าวก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม เฮ้ย เดี๋ยวพามาดูของขวัญวันเกิด ใช่ ดูของขวัญวันเกิดเด้อ นี่ ของแท้ นี่ สุดยอดเลยครับ อะไรนี่ RGV โอ้ ท่อแฝดด้วยครับ
เอาจับขวด
สุดจัดเลยครับ
ไป แกออกนะ อย่างนี้เขาขนส่งแพงไหม
2,000ครับ
แกะแล้ว แกะแล้ว
ใครสนใจมาดูได้เลยนะครับ อยู่ที่โทร 1หรือว่าจะเอาไปไหน
เขาไม่ได้ขาย
โอ้ คิดว่าจะขายจะโฆษณาขายอยู่นี่
ใจผม
โอ้เงาแวบเลย
โอ้โหพอเปิดมาดูสิครับพี่
500,000 ก็ไม่ขายนะครับ
500,000ก็ไม่ขาย
อ้าว
เออ
500,000ก็ไม่ขายเขาว่างั้น เอามาไว้ขี่เอง
250
207ครับ
ของใหม่ๆกับผม
นี่พอแกะถุงออกมาปุ๊บเงาแวบเลย
เงาแวบเลย
สีดำมันดุดันดีเนาะ
นี่
นะ ยังดู
ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นรถมือหนึ่งนะพอสอบถามไปสอบถามมารถมือสองครับนำเข้าครับผม
รถคันนี้
เวลาขับก็ต้องขับสองนี้เดี๋ยวพี่
รถคันนี้อายุ32 ปีแล้วนะ
32 ปีแล้ว
ใช่
32 ปีแล้วครับ
ชุดสีเดิมโรงงาน
โอ
โอ้้
เคลือบแลกเกอร์
เคลือบแลกเอาเคลือบแลกให้มัน
อ๋อ
สวยเลยครับสวยครับ
เงา
ของบอกว่าเอาไว้ขี่เองครับเวลามาบ้านแต่ละครั้งก็ขี่
มาเจอรถหล่อแต่เช้าเลยใช่ไหม
เอาลงเลยพี่ เอาลงเลย
ขอยืมขี่หน่อยสิ
เดี๋ยวขอกลับหัวรถก่อน
นี่ต้องให้ครูเอขี่ไปโรงเรียน
ขอยืมขี่ไปโรงเรียนหน่อยสิ
โอเคครับ
ไอ้รุ่นนี้ถ้าเลี้ยวไม่เป็นมันล้มได้นะ
โอ้ตี
ใช่เวลาเรามุดว่าเลี้ยวอ่ะเลี้ยวไม่เป็นล้มได้เลย
ว้า
รถคันใหญ่
ว้าสวยมากเลย
รถมันหนัก
ๆมันไม่ใช่ว่าจะเลี้ยวง่าย
สวยมากเลยลูก จักแสนนี่
เดี๋ยว
ประเมินราคาไม่ได้เพราะว่ารถมันไม่มีแล้ว
อ๋อ
มันหายากป่ะ
มัน ไม่มีขายแล้วถ้าเขาขายกันอยู่ก็ประมาณ300,000 กว่า
นู่น
300,000 กว่านี่ก็สภาพยังไม่นี่นะ
อ๋อ
ได้รถปิกอัพมือสองวีโก้ แชมป์เลยครับ
อันนี้ใจรักจริง
ใช่
โอ้
ๆยายบอกว่าเรียนสมัยเรียนมัธยมนั่งวาดแต่รูปรถคันใหญ่ๆ
ต้อง
ขับมาเป็นปี
ยายบอก
เอาติดข้างบ้านไว้
โอ้ติดมากับรถเลยครับ เราต้องเปลี่ยนให้แบบ เท่ๆหน่อย
เปิดประตูไว้มันขึ้นไปสำรวจ
ปึ๊บ
โอ้ยมันก็กินย่างไก่
พ่อรถนี้เต็มเลย
ครับ เดี๋ยวลุงจะสตาร์ทให้ดู
สวยเลยลองสตาร์ทดูครับ
ควันจะเยอะหน่อย
เสียงก็ธรรมดาธรรมดา
สามารถต้องไปเปลี่ยนท่อใหม่ให้ท่อมันแบบ ดึงดันอย่างนี้เลย
<laughs> ชอบ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ